สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเบื้องหลังของรายการเสือโหยเข้าครัวนะครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทางเสือโหยเขาจะทำอะไรกินกันนะครับ สวัสดีครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังของรายการเสือโหยเข้าครัวนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทำเกี่ยวกับอะไรครับเก็บเบื้องหลังหน่อยครับผมจากวัตถุดิบเป็นแกงเขียวหวานแน่นอนนะครับ
ครับ คาดว่าจะเป็นแน่นอนครับ ไม่เตรียมกันเลยนะ
ไม่มีครับนี่เราเบื้องหลังอะนี่คือคนที่เตรียมวัตถุดิบนะครับ ไปซื้อไก่จากไหนครับเนี่ย บอกได้ไหมครับเผื่อเขาอยากไปซื้อตาม
ตลาดไงเนี่ยเราไม่รู้จักตลาดอีกแล้ว
ตลาดไหนมีโปรโมทไหม
ไม่
โอ้ต้องจ่ายใช่ไหม
เขาไม่ได้จ่ายตังค์
โอเคครับ ตลาดไหนที่ฟังอยู่เข้าได้นะครับโอเคครับคิดว่าวันนี้จะได้กินไหมฮะ
สามชั่วโมงค่ะ ห้าชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาบอกว่าห้าชั่วโมงนะฮะ ขนาดนี้ก็เป็นเวลาขนาดนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เราจะได้กินประมาณห้าชั่วโมงก็ ห้าโมงเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้าโมงเย็นจะได้กินไหมทีมงานเราจริงจัง production มาก มีไฟด้วย แต่มีไว้ทำไม สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่า คุณว่าแกงเขียวหวานในวันนี้เราจะได้กินกี่โมงอะ
เออน่าจะประมาณเกือบเย็นเลยฮะ
เกือบเย็นเขาบอกว่าห้าชั่วโมง ผมคำนวณแล้วเมื่อกี้จากเที่ยงก็ประมาณห้าโมงเย็นได้กินแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครับผม
คิดว่าจะอร่อยไหม
ก็ผมว่าน่าจะพอกินได้ฮะ
มีอะไรเป็นจุดเด่นนะหวาน
เออผงชูรสเยอะฮะผม
โอเคครับผมครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานที่ไม่สามารถเปิดตัวได้นะครับ คิดว่ารายการเสือโหยเข้าครัววันนี้ที่ทำเกี่ยวกับแกงเขียวหวานไก่จะอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ รอกินอยู่ครับ
รอได้นะครับ เขาบอกว่าห้าชั่วโมง
<laughs> นานไปเปล่า
อย่างที่ผมคำนวณแล้วก็ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะเราจะได้กิน
ได้
หวังว่าจะรอได้นะครับ
รอได้ครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับเราก็อยู่กับทีมงานอีกคนนะครับถามว่าวันนี้คุณคิดว่าเราจะได้กินกี่โมงครับ ตอนนี้เขาบอกห้าชั่วโมง
ประมาณสี่โมงน่าจะได้กินครับ
สี่โมงเลยเหรอครับห้าชั่วโมงคือห้าโมงแล้วครับ คุณหวังว่าเขาจะทำเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ของอร่อยต้องรอหน่อยครับ
โอเคครับผมผมว่าหวังว่าคุณจะรอนะอย่าเห็นว่าคุณสั่งอะไรมากินก่อนนะครับ
ได้ครับ
ครับผมอ้าวอยู่กับทีมงานน้องใหม่ครับคิดว่านี่เป็นมือแรกของคุณใช่ไหม ในการรายการข้าวเสือโหยเข้าครัวเพิ่งมา
เอ่อ ใช่ใช่ครับมือแรกครับ
อ่าเคยรออะไรนานสุดครับ
<laughs> รอ
Five minutes later.
ปกติก็รอรออะไรเยอะอยู่แล้ว
ผมรอคำตอบจากคุณนานสุดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับเขาบอกว่าให้เกินห้าชั่วโมงได้กินแน่นอน
โอ้ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงนี่ทุ่มหนึ่งเลยนะ
ฟันธงครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะ โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ
และนี่ก็เป็นทีม
เฮ้ย
เบื้องหลังนะครับผม
พี่ใหม่ทำอะไรอ่ะ
ดูครับ
พูดอะไรเตรียมมาดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พอหนูทักว่า
เฮ้ย พอได้ละต่อไปต่อไปหน้าหน้านกมั่ง เออเอาใหม่อีกรอบ
ผมว่าเลยว่าแต่ละมุกนี่คิดสดนะครับ
ไม่มัน ถ่ายไปหน้านกเลย
ไม่ไม่ไม่หนูเหมือนหนูหายไปเมื่อกี้ไง
ครับผม
ไม่ใช่หมายถึงว่าฉีกมาฉากตรงเนี้ยคือพี่กำลังเทอยู่
อ๋อ
ไม่เลยเลย
แล้ว ก็เป็นหน้านกมาทักเลยว่าแบบ
เลอะ
เฮ้ย
เอายัง
เฮ้ยพี่ใหม่ทำอะไรอ่ะ
ก็เตรียมน้ำเกลือเอาไว้แช่มะเขือ
แล้วทำไมใส่เกลือเยอะขนาดนั้นพอก่อนพอก่อนพี่
อีกรอบหนึ่งพี่ก็คือต้องหน้าพี่ก็เตรียมน้ำเกลือก็เตรียมน้ำเกลือไปแช่มะเขือ
เว็บแรกผมนึกว่าข้าวสารนะ
เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
วุ่นวายดูวุ่นวายอะ วันนี้ก็พี่ เมื่อกี้ผมไปถามทีมงานมาแล้วทีมงานบอกว่าห้าชั่วโมงกันเหรอย่นหน่อยได้ไหม
ได้ครับผมเดี๋ยวตัดให้เหลือแค่ห้านาที
โอเคหมายถึงว่า
โอเค
ไม่ไม่ตัดคลิปนะ
ตัดคลิป
ใช่
ทีมงานบอกว่าจะรอฮะจะเฝ้ารอกับผลงานนี้
ได้ครับผม
ห้าชั่วโมงก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยววันนี้ยามหน้าหมู่บ้านกับแม่บ้านได้กิน
โอเคครับ นี่นะครับห้าชั่วโมงนะวัตถุดิบยังอยู่บนโต๊ะนะฮะเรามาดูกันว่าห้าโมงเย็นจะได้กินจริงๆหรือไม่ นี่คือทีมงานที่อดทนนะฮะอดทนในการอยู่ในแดดนะครับ เพราะว่า แดดก็ไม่เอื้ออำนวยต่อรายการเราเท่าไหร่นะ โดยกับเบื้องหลังครับตอนนี้ก็แก๊สได้มาขวางทางผมไว้แต่มันไม่ใช่อุปสรรคฮะ เรามาคุยกับคนที่เตรียมวัตถุดิบให้เราในวันนี้ดีกว่า ถามว่าเรามีผมผมอยากกินแบบไก่นุ่มๆอ่ะพอจะมีเทคนิคไหมฮะ
ช่องนี้ไม่มีสาระ
ได้ ช่วยช่วยช่วยบอกบทพี่หน่อย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ช่วยบอกบทก่อนไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่รู้ถึงไก่นู่นคือ ยูทูบ ไม่ต้องมีอะไรให้เขาได้สักอย่างหนึ่ง
ต้มขาไก่นะครับเราต้มไว้ก่อนเพื่อให้มันเปื่อยนี่คือเบื้องหลังนะครับ อ้าวนี่ขั้นตอนนี้ครับ พี่เขากำลังเตรียมไก่อยู่พอดีเลยเรามาถามเทคนิคพิเศษของพี่เขาดีกว่าครับ พี่มีวิธีทำไก่ยังไงให้มันนุ่มอร่อยครับ มีไหมครับ
อ๋อไก่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
คือเราเนี่ย จะต้องเอาไก่เนี่ยไปผัดกับพริกแกง
อ่าฮะ
นะครับผมเพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยรสชาติพริกแกงเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อไก่ได้อย่างเข้มข้นเวลากินเนี่ยมันจะได้มีรสชาติของแกงเขียวหวานได้อย่างเต็มที่นะครับผม
แล้ววันนี้เราจะได้ใช้วิธีนี้ใช่ไหมครับพี่
อ๋อไม่ครับ
ทำไมล่ะครับพี่
ก็มันต้องใช้เวลานานหน่อยนะแล้วเดี๋ยวคนรอกินเยอะวันนี้ทำเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยนะน้องๆก็รอกินกันอยู่เป็นยี่สิบคน ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
งั้นผมไม่กวนไม่แล้วกันถือว่ามันจะเปลืองเวลาเท่าไหร่ เจอกันครับพี่
ครับผมนาทีในคลิปนี้
อุ้ยผมว่าน่าจะเกินสิบ
แล้วคนดูจะได้สาระใช่ไหม
ได้พี่เมื่อกี้เลยสาระ
โอเค
สาระสิบเปอร์เซ็นต์ความบันเทิงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าต้องการวิธีทำอย่างละเอียดอะไรเงี้ยก็ช่องอื่นมีเยอะแยะนะครับแต่ว่าช่องนี้ก็คือ ให้ทำตามกันง่ายๆนะเพราะผมก็ไม่ค่อยคล่อง
ดูสิครับ
ดูขั้นตอนเอาแล้วเดี๋ยวให้น้องขึ้นวิธีการให้
ไม่คล่องจริงๆอะ
ใช่ใช่ให้คนที่รู้ว่าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยได้ดูว่าแบบเออคุณก็ทำได้นะครับ
นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับใส่ไก่ อิ่ม ยังไงก็อิ่มครับผมมองเลย
เลี้ยงคนทั้งครอบครัวครับ
หมายถึงผมคนเดียวกินไปเมื่อจะถ้วยเมื่อกี้
โอ้โห
นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับเราจะถ่ายทำพี่เดียวเข้าไปถาม <laughs> เทคหนึ่ง โอเคครับใครจะกินใครจะลองกินแกงเขียวหวานก็รอนะครับผมทีมงานรอไม่ไหวนะฮะต้องไปกิน เซเว่นก่อนนะครับเซเว่นช่วยชีวิตครับ ครับผมไม่เป็นไรครับครับ อ้าว
อ้าวมาจากไหนเนี่ย
เอาละครับ สวัสดีครับนี่ไม่ใช่วงการนะฮะนี่ไม่ใช่วงการมายานะฮะทีมงานก็หิวฮะ
ทีมงานหิวแล้ว
ยังเดือดอ่ะ
เอาละครับมาถึงขั้นตอนในการตกแต่งแล้วนะฮะนี่คือสีที่จะเพิ่มเข้าไป อาจจะช่วยได้นิดหน่อย
นี่แหละ
นี่ครับเพิ่มสีสันฮะโอ้โห ถามว่าผมกินไหมไม่นะฮะต้องพริกนะฮะ
ครับ
เทแล้วแหละแบบ
หมดนี่เลยเหรอ
เลย เดี๋ยวมันก็ละลายอยู่ในนั้นแหละ
สังเกตเลยครับท่านผู้ชมคำถามจะถามจากหลังจากที่ลงไปแล้วครึ่งอัน ดูนะครับตอนนี้
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เรียกได้ว่าน้ำลายไหลเลยนะฮะโอ้โห
แต่หน้าตาคือแบบ
ดูดีมาก
เราไปดูครับน่าจะใกล้เสร็จแล้วฮะ
ใช่ไหม
แกงเขียวหวาน ครับและนี่ก็เป็น เบื้องหลังน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วของการทำคลิป เสือโหยเข้าครัว เมนูแกงเขียวหวานสำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มนะครับติดตามได้ทาง
เดี๋ยวก็
YouTube และ
แล้วเดี๋ยว
TikTok ของช่องเสือโหยร้องไห้เอ้ยเสือโหยเข้าครัวนะครับ
คิดส่งหน้าปอเต็กตึงก่อนนะ
แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ